สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ เราจะมาเขียนกราฟของสมการ y เท่ากับลบ x กำลังสองบวก สี่ x กันนะคะ อันดับแรกค่ะ หาค่าต่างๆก่อนนะคะะตั้งแต่ค่า a ค่ะ a เราสามารถเห็นได้เลยไม่ว่าสมการนั้นจะเป็นรูปทั่วไปหรือรูปมาตรฐาน แต่ข้อนี้ยังอยู่ในรูปทั่วไปใช่ไหมคะ รูปทั่วไปก็คือ y เท่ากับนะคะรูปทั่วไป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะคะ โอเค แต่เราก็สามารถหาค่าต่างๆได้นะคะ a เราเห็นได้เลยจากสมการไม่ว่าจะเป็นทั่วไปหรือมาตรฐานนะคะ เห็นได้เลยว่าติดลบนะคะ คือลบหนึ่งซึ่งทำให้เป็นกราฟพาราโบลาแบบคว่ำพอคว่ำปั๊บจุดยอดก็จะเป็นจุดสูงสุด ก็จะมีค่าสูงสุดใช่ไหมคะ ค่า h ค่ะ เนื่องจากไม่ได้อยู่ในสมการรูปมาตรฐาน ซึ่งมาตรฐานของเรานะคะก็คือ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k นี่คือสมการในรูปมาตรฐานนะคะ เพราะนั้นเราต้องหาค่า h ค่า k นะคะ ก็ได้จากลบ b ส่วน สอง a ลบ b ของเรานะคะ เรียงเลย b คืออะไรคะ นี่ค่ะ b คือ สี่ ก็ลบ สี่ ส่วน สอง a ของเราคืออะไรคะ ลบหนึ่งก็ได้เป็นลบสี่ส่วนลบสองนะคะ ลบหารลบได้บวก สอง สอง เป็น สี่ ค่ะ ค่า h เราได้แล้วนะคะ ค่า h คือ สอง ส่วนค่า k ค่ะ มี สอง วิธี วิธีแรกคือใช้สูตรนะคะ สี่ a คือลบหนึ่ง c เราไม่มีค่ะในสมการเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ มันจะเป็นบวกศูนย์นะคะ ศูนย์ลบ b b ของเราก็คืออะไรคะ สี่กำลังสองส่วนด้วย สี่คูณลบหนึ่ง สี่ a ฝั่งนี้ของเราจะกลายเป็นศูนย์ค่ะ เพราะคูณด้วยศูนย์ก็จะได้เป็นลบสิบหกส่วนลบสี่ลบหารลบได้บวก สี่ สี่ สิบหก ค่า k ของเราคือ สี่ ทีนี้อีกวิธีหนึ่งค่ะ หรือแทน h ที่หาได้นะคะ ให้เป็น x ในสมการ แล้วค่า y ที่เกิดขึ้นจะเป็นค่า k ดังนั้นเราจะได้ y เท่ากับลบนะคะ x เนี่ยค่ะ ตามโจทย์เลยนะคะ x ของเราก็คือสองนะคะสองกำลังสองบวกสี่คูณสอง สองกำลังสองอย่างเดียวค่ะ ลบไม่ได้ยกกำลังด้วย ยังอยู่เป็นลบสองกำลังสองได้สี่บวกแปดนะคะ ลบสี่บวกแปดได้สี่นี่คือค่า y ซึ่งก็จะเป็นค่า k สอดคล้องกันนะคะ ได้สี่เหมือนกัน ดังนั้นจุดยอดก็คือจุด เอช เค นะคะ จุด เอช เค ก็คือจุดอะไรคะสอง สี่ หรือพิกัด x เป็นสอง y เป็นสี่นะคะ x คือ h y คือ k นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ สมการในรูปมาตรฐานค่ะเนี่ยค่ะ เราก็จะมาเขียนในรูปนี้ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k ก็จะได้เป็น y เท่ากับลบหนึ่ง x นะคะ ทีนี้ค่ะ h ของเราที่หาได้คือ สอง เวลาเราถอดออกมาจากสมการจะเป็นเครื่องหมายตรงกันข้าม เวลาเข้าไปก็ตรงกันข้ามเช่นเดียวกัน h ที่เราหาได้ตรงๆ คือได้บวกสองพอเข้าไปก็จะเป็นลบสองทั้งหมดกำลังสองส่วน k นะคะ ยังคงเดิมไม่มีการกลับเครื่องหมายก็เป็นบวกสี่นี่คือสมการในรูปมาตรฐานของเราหรือจะเขียนเป็น y เท่ากับลบ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองบวกสี่ไม่เขียนหนึ่งก็ได้นะคะ โอเคนะคะนี่คือสมการในรูปมาตรฐานของเราสมการแกนสมมาตรก็คือ x เท่ากับ h ค่ะได้เป็นอะไรคะ ได้เป็น x เท่ากับสองค่ะ คือเส้น x เท่ากับสองจะเป็นเส้นแบ่งของกราฟพาราโบลานี้นะคะสองฝั่งนะคะให้เท่ากันนะคะ ค่าสูงสุดของ y ก็คือ k นะคะถ้ากราฟข้อนี้ a เป็นบวกมันจะเป็นพาราโบลาหงายก็จะมีค่าต่ำสุดนะคะแต่ข้อนี้เป็นพาราโบลาคว่ำก็จะมีค่าสูงสุดก็คือ y เท่ากับ k เหมือนกันก็คือเท่ากับเท่าไหร่คะ k เราเป็นสี่ จุดตัดแกน x ค่ะให้ y เป็นศูนย์เราจะเลือกแทนในสมการที่อยู่ในรูปมาตรฐานหรือสมการในรูปทั่วไปของโจทย์ก็ได้ได้ค่าตรงกันนะคะอะไรที่เราดูแล้วว่ามันง่ายนะคะสมการไหนง่ายกับเราเราก็เอาได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวข้อนี้ ครูแทนในรูปทั้งมาตรฐานและในรูปทั่วไปให้พวกเราดูเลยแล้วกันนะคะอ่ะเอารูปมาตรฐานก่อน y เท่ากับ ลบ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองบวกสี่ จุดตัดแกน x ให้ y เป็นศูนย์นะคะแทนเป็นศูนย์ลบ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองบวกสี่อ่ะเราก็จัดเลยนะคะเนี่ยค่ะกำลังสองสมบูรณ์ลบหน้ากำลังสองลบสองคูณหน้าคูณหลังนะคะอ่ะครูเขียนให้เป็นเบ็ดเสร็จเลยดีกว่า อ่ะสองคูณหน้าก็คือสองคูณ x นะหลังก็คือสองคูณกับสองนะคะอ่ะคูณกับสองบวกหลังทั้งหมดกำลังสองแล้วก็มาบวกสี่ ก็ได้เป็นนะคะ x กำลังสองลบ สี่ x บวกสี่นะคะแล้วก็บวกด้วยสี่ ทีนี้ลบนะคะเหมือนลบหนึ่งใช่ไหมคะนี่ค่ะเขียนได้สองแบบเป็นลบหนึ่งหรือเป็นลบ วันนั้นเราแจกแจงลบหนึ่งเข้าไปค่ะ ในแต่ละเครื่องหมาย ก็ได้เป็นลบ x กำลังสองลบลบเป็นบวกเป็นบวก สี่ x ลบคูณบวกได้ลบลบสี่แล้วก็มาบวกด้วยสี่นะคะอ่ะหลังจากนั้นนักเรียนก็กระทำการลบสี่บวกสี่หายไปนะคะนั้นศูนย์เท่ากับลบ x กำลังสองบวก สี่ x อ่ะทีนี้เราจะหาค่า x เราต้องทำให้เป็นวงเล็บที่คูณกันอยู่แล้วจับแต่ละวงเล็บมาเท่ากับศูนย์เหมือนการแยกตัวประกอบใช่ไหมคะ โอเคค่ะครูจะย้าย ทุกอย่างมาไว้ฝั่งนี้เพราะอะไรครูอยากให้ x กำลังสองเป็นบวกนะคะอ่ะจากลบนะคะมาเป็นบวกก็ได้เป็น x กำลังสองจากบวกมาเป็นลบลบ สี่ x เท่ากับศูนย์ทีนี้เรามาดูค่ะเราจะแยกได้แบบไหน แยกได้แบบผลต่างกำลังสอง ผลต่างกำลังสาม กำลังสองสมบูรณ์อะไรก็ว่าไป แต่เรื่องนี้เป็นฟังก์ชันพาราโบลาต้องเกี่ยวกับกำลังสอง ก็จะมีกำลังสองสมบูรณ์กับผลต่างกำลังสอง หรือไม่งั้นถ้าไม่ได้ทั้งคู่ ก็จะต้องเป็นการดึงตัวร่วม เราก็มาดูนะคะ ข้อนี้น่าจะเป็นการดึงตัวร่วม มี x กำลังหนึ่งเป็นตัวร่วม ดึง x ออกมาหนึ่งตัว ตัวนี้จะเหลือ x อีกหนึ่งตัวลบ ตัวนี้เจอ x ดึงไปหนึ่งตัวก็เหลือลบสี่เท่ากับศูนย์ นะคะอ่ะเราก็จะมาจับจริงๆตัวนี้มันคือ x ลบศูนย์ค่ะ คูณด้วย x ลบสี่เท่ากับศูนย์นั่นเอง ดังนั้นก็จับมา x ลบศูนย์เท่ากับศูนย์นะคะ แล้วก็ x ลบสี่เท่ากับศูนย์ x ลบศูนย์เท่ากับศูนย์มันก็คือ x เท่ากับศูนย์นั่นเอง ส่วนตัวนี้ก็คือ x เท่ากับสี่ ดังนั้นจุดตัดแกน x ให้ y เป็นศูนย์นะคะ จะได้คู่อันดับนะคะ จะได้คู่อันดับหรือพิกัดนะคะ พิกัด ที่เป็น จุดตัด แกน x คือนะคะ มีสองจุดนะคะ y เป็นศูนย์ไว้ก่อนนะคะ มีสองจุด y เป็นศูนย์ไว้ก่อน เมื่อ x เป็นศูนย์ y จะเป็นศูนย์ เมื่อ x เป็นสี่ y ก็จะเป็นศูนย์นะคะ โอเค นี่คือจุดตัดแกน x นะคะ หาโดยสมการในรูปมาตรฐาน ถ้าเราจะหาในรูปทั่วไปนะคะ ก็เอาโจทย์มาเลย ก็จะได้ค่าเดียวกันเหมือนกัน โจทย์ของเราคือ y เท่ากับเท่าไหร่คะ y เท่ากับลบ x กำลังสองบวก สี่ x นะคะ ลบ x กำลังสองบวก สี่ x หาจุด ตัดแกน x ให้ y เท่ากับศูนย์ ก็จะเป็นศูนย์เท่ากับลบ x กำลังสองบวก สี่ x ใช่ไหมคะ เราก็ย้ายทุกอย่างมาฝั่งนี้ค่ะ เพื่อให้ x กำลังสองเป็นบวก ก็จะได้เป็น x กำลังสองลบ สี่ x นะเครื่องหมายก็ตรงกันข้าม เท่ากับศูนย์ มันก็จะมาอยู่ในรูป ตัวนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ ถึงขั้นตอนนี้เหมือนเดิม ก็ดึง x ออกนะคะ ก็ได้เป็น x ลบสี่เท่ากับศูนย์ ก็จะเหมือนตรงนี้เลยค่ะ ใช่ไหมคะ ก็ได้เป็น x เท่ากับศูนย์ และ x ลบสี่เท่ากับศูนย์ x เท่ากับสี่นี่ใช่ไหม เพราะนั้นก็จะได้เป็นอะไรคะ จุดตัดแกน x y เป็นศูนย์เนี่ยคู่อันดับให้ y เป็นศูนย์มีสองคู่นะคะ y เป็นศูนย์เพราะ x เกิดสองค่า ก็ได้ x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ x เป็นสี่ y เป็นศูนย์ ได้เหมือนกันไหมคะ ได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะแทนค่าในรูปของสมการมาตรฐานหรือรูปทั่วไป ถ้านักเรียนหาค่าถูกนะคะ โอเค ทีนี้เราจะไปหาจุดตัดแกน y ค่ะ เมื่อกี้หาจุดตัดแกน x ทีนี้จะไปหา จุด ตัด แกน y ให้ x เท่ากับศูนย์นะคะ หาในสมการไหนก็ได้ ดังนั้นหาง่ายสุดเลยครูหาในสมการในรูปทั่วไปก็ได้อะ y เท่ากับลบ นะคะ ลบ x กำลังสอง บวก สี่ x นะคะ ตรงไหนเป็น x แทนเป็นอะไรคะ แทนเป็นศูนย์นะคะ ก็ได้ลบศูนย์กำลังสองบวกสี่คูณศูนย์ ศูนย์หมดเลย ดังนั้น y เป็นอะไรคะ เป็นศูนย์แน่นอนค่ะ เพราะคู่หนึ่งที่เราหาได้คือ x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ ก็สอดคล้องกัน จะได้คู่อันดับว่า x เป็นศูนย์ y ก็เป็นศูนย์ ทีนี้เราจะไป ลงพิกัดต่างๆ เพื่อเขียนกราฟพาราโบลานะคะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเราหาจุดตัดแกน x แกน y แล้วเกิดคู่อันดับอย่างน้อย สาม คู่ที่เกิดขึ้นมานะคะ เราได้นะคะ จุดตัดแกน x สอง จุดตัดแกน y หนึ่ง ซึ่งซ้ำกัน แล้วเราก็มีจุด เอช เค นะคะ เป็น สาม จุด เราลองไปลงดูก่อน ถ้าลงแล้ว ยังไม่เห็นแนวโน้มของเส้นโค้งของกราฟที่เป็นพาราโบลา เราก็ต้องไปพิจารณาหาให้ x นะคะ เป็นค่าบวกหรือค่าลบนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นแทนในสมการเพื่อเกิดค่า y เพื่อให้ได้พิกัดอีก อย่างน้อยจุดหนึ่งอีกสองจุดก็ว่ากันไป ถ้ายังไม่ได้ก็แทนไปเรื่อยๆ เวลาแทนแทนทั้งฝั่งไหนคะ ที่เหวี่ยงจากฝั่งจุด เอช เค ไปนะคะ ฝั่งบวกฝั่งลบใช่ไหมคะ อ่ะ โอเคนะคะ เพราะนั้นเราลงเส้นกราฟ นะคะ แกน x แกน y นะคะ จุดยอด เอช เค ของเราคือจุดไหนคะ จุด เอช เค ของเราคือจุดสองสี่นะคะ ตรงนี้คือจุดศูนย์ ศูนย์ x เป็นสอง y เป็นสี่ เนี่ยค่ะ นี่คือจุดสองสี่ เป็นจุด เอช เค ของเรา และจุดตัดแกน x เราได้ศูนย์ ศูนย์ กับสี่ ศูนย์ x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ แล้วก็ x เป็นสี่ x เป็นสี่นะคะ เนี่ยค่ะ y เป็นศูนย์ x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ และจุดตัดแกน y ก็ x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ จุดเดียวกันอีก หลังจากนั้นเราเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสามารถที่จะวาดโค้งของพาราโบลาได้ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็วาดเส้นกราฟเลยค่ะ นี่ นะคะ แล้วมีหัวลูกศรสองหัวด้วย นะคะอ่ะเราเห็นแนวโน้มได้แล้ว แล้วลองไปไล่ดูที่เราเขียนข้อมูลต่างๆว่าสอดคล้องไหมนะจุดยอด เอช เค ถูกต้อง จุดตัดแกน x จุดตัดแกน y นะคะ สอดคล้องนะคะ แล้ว เราสามารถลงจุดที่เป็นเส้นโค้งพาราโบลาได้ ซึ่งโจทย์ข้อนี้ A เป็นอะไรคะ นี่ถ้าเราย้อนกลับไปดู A ติดลบคว่ำถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ แล้วสมการแกนสมมาตรคือ x เท่ากับสองอ่ะเรามาดูนะคะ เป็นความสมการแกนสมมาตรคือ x เท่ากับสองตรงนี้ค่ะ นะคะ x เท่ากับสองคือเส้นนี้ค่ะ นี่ นี่คือ x เท่ากับสองเป็น สมการแกน สมมาตรก็คือ แกน x เท่ากับสองเนี่ยค่ะจะแบ่งพาราโบลาสองฝั่งได้เท่ากันพอดีก็คือสมมาตรกันนะคะและอีกตัวหนึ่งค่ะ เมื่อมันคว่ำมันจะมีจุดสูงสุดก็คือ เอช เค ไปแล้วแล้วค่าสูงสุดก็คือ y เท่ากับ k ก็คือเท่ากับสี่จริงไหมคะนี่ค่าสูงสุดก็คือเนี่ยค่ะ y เท่ากับสี่นะคะสูงสุดเลยค่ะเนี่ยตรงเนี้ยค่ะนี่ค่าสูงสุด สูงสุดของกราฟนะคะ y เท่ากับสี่อ่ะสำหรับข้อนี้นะคะเราหาจุดตัดแกน x แกน y แล้วมาลองลงจุดดูกับจุด เอช เค ปรากฏว่าสามารถที่จะวาดเชื่อมเป็นเส้นกราฟของพาราโบลาได้ดังนั้นเราก็ต้องไม่เราไม่ต้องไปเพิ่มเพื่อหาค่าอะไรคะอีก เพื่อหาค่าเนี่ยค่ะ เมื่อ x เป็นอะไร y เป็นอะไรอีกก็ไม่ต้องหา